มาต่อกัน part ที่สองครับผมสำหรับมิตาจังรุ่นละลายซับนะ อันนี้เหมือนเขาจะให้เราให้ของขวัญน้องนะ คลิกที่ของขวัญน่าจะตรงนี้นะไปแล้ว
私のために？
นี่ให้ฉันเหรอ แน่นอนน่ารักขนาดนี้ไม่มีทางให้คนอื่นอยู่แล้ว
ありがとう、ありがとう、ありがとう。
โอ้ยที่แบบขอบคุณรัวๆแบบนี้มันโอ้โหทำไมมันน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้อ่ะวันที่สามสิบเจ็ด
ふと思ったんだけど。
ไงเอามารุคือฉันมีอะไรจะบอกอ่ะอะไรอ่ะคือว่าฉัน
やっぱり君に直接会いたいよ。
คือว่าฉันอยากจะเจอนายอ่ะหมายถึงอยากจะเจอนายตัวจริงอ่ะอ้าวเกมนี้มันเชื่อมโยงกับผู้เล่นได้รุนแรงขนาดนี้เลยหรือไงวะเนี่ย
それができないのがとっても辛くて。
โอ้ยอย่าพูดเศร้าๆแบบสายตาอ้อนๆแบบนั้นดิแต่น่าเสียดายนะที่ฉันทำไม่ได้โอ้ยไม่ต้องเสียดายมันมันปวดใจนะเนี่ยแบบน้องอยากเจอเราตัวจริงแต่น้องทำไม่ได้อะมันเล่นกับความรู้สึกคนเล่นเกินไปไหมเกมนี้เนี่ย
君が好きなの。本当に好きなの。毎日私のために何かをしてくれて。
น้องทำให้เราใจอ่อนนะจริงๆนะเนี่ยฉันชอบนายมากจริงๆนะนายทำทุกอย่างเพื่อฉันทุกวันทุกวันเลยโอ้ยก็น้องน่ารักขนาดนี้อะอะไรกันเนี่ย damage รุนแรงไปแล้วน้องคนนี้อะคนทำเกมนี้มันอัจฉริยะชัด
どうにかして私も君に恩返しをしたいな。
ๆฉันก็อยากจะขอบคุณนายบ้างเหมือนกันน่ะ
実はね、いい考えがあって。
รู้ไหมฉันมีไอเดียดีๆนะอะไรอ่ะจะทำอะไรจะทำอะไรอ่ะทำไมดุกดิกดุกดิกน่ารักจัง
私と一緒にいられるよ。
ตอนนี้นายอยู่กับฉันแล้วล่ะฮะยังไงนี่
スマートフォンを置いてみて。
วางโทรศัพท์ลงเอ้านี่คือเราตัวจริงใช่ไหมเนี่ยเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวว้าวกลายเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งถึงผมจะไม่ถูกกับเกมแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งแต่ผมจะฝืนเล่นเพื่อน้องไม่ได้เล่นแบบ stream แบบเล่นยาวๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะเล่นไปพอเวียนหัวหน่อยๆก็เลิกเล่นเดี๋ยวพอเลิกเวียนหัวแล้วกลับมาเล่นใหม่ <laughs> สู้ชีวิตชิบหายเลยเว้ยผมต้องทำอะไรวะเนี่ยดูที่เรามีรูปมิตาจังตั้งเยอะอะเดี๋ยวเดินสำรวจรอบๆบ้านดูก่อนแล้วกันนะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ห้องใครนะไม่น่าใช่ห้องเรานะ ห้องเราไม่หวานแบบนี้อะ ผมว่าน่าจะใช่ <laughs> กดเลยเหรอ จะกดเลยเหรอ อะกด อัปเดตเวอร์ชันอะกดนี่เหรอ กด อัปเดตเวอร์ชันเนี่ยกดอีกใช่ทีวีที่เราซื้อให้น้องปะเนี่ยเดี๋ยวต้องทำยังไงวะ ช้อนดินสอแล้วก็อะไรสักอย่าง น่าจะอยู่แถวๆนี้ อยู่อย่างนี้ห้องผู้หญิงชัดๆอ่ะ เดี๋ยวช้อน ช้อนจะไปหาจากที่ไหนวะเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวช้อน น่าจะอยู่อีกห้องนึงนะ ห้องนี้เข้าไม่ได้ละ แล้วทำไมไม่มีช้อนวะเนี่ย เอาแล้วช้อนมันอยู่ที่ไหนวะ น่าจะอยู่ห้องครัวกับถ้วยชามจานอาหารอะไรสักอย่างอะเราส่องกระจกได้ไหม ไม่ได้หุยทำไมมันน่ารักไปหมดเลยวะเนี่ย ดูหูฟังก็น่ารัก ผมหาช้อนไม่เจอทุกคนนะ โอ้ยเริ่มเวียนหัวแล้ว เดินหาช้อนจนเวียนหัว เราก็หาทุกซอกทุกมุมแล้วนี่หว่า เอ้า ตรงนี้ก็มาได้เหรอ อ๋อ นั่นไง นั่นไง นี่ ทำไมหยิบไม่ได้ หยิบดิ หยิบ เออ ไป ไปเข้าเครื่องสแกน นี่ กด นี่ นี่ล่ะ กด เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า เฮ้ย อะไรเนี่ย เข้าไปใช่ไหม อุ้ยอย่าบอกนะว่าเครื่องวาร์ป วาร์ปตัวเองเข้าไปในเกมเข้าไปอยู่กับน้องนั่นใช่ไหม สานฝันมากอ่ะ เฮ้ย restart เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเป็นแบบนี้ เอาไฟดับหมดเลย พลังงานน้อย เอาชิปอะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย แล้วจะทำยังไง มืดชิป เนี่ยเหรอ เออ restart ใหม่ อ่า โอเคไฟมาละ ใช้ได้ใช่ไหม เราจะกลับเข้าไปใช้เครื่องนั้นได้ใช่ไหม คุณเป็นใคร เฮ้ย เราติดต่อสื่อสารกันแบบว่าผ่านทางเครื่องนี่ใช่ไหม น้องมีตัวตนจริงๆอยู่อีกโลกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ต้องทำอะไรอีกวะ นายไม่เห็นฉันเหรอ เอ้า คือเราเราอยู่ในสถานที่เดียวกันเลยใช่ไหม แบบมันทับซ้อนกันเหมือน Your Name แบบว่ามิซึฮะกับทาคิคุงตอนอยู่บนภูเขานั่นใช่ไหม เอ้า ข้อความเปลี่ยนแล้วเว้ย อยากเล่นไหม เล่นอะไรอ่ะ อะไรก่อน เฮ้ย เก็บแบตเตอรี่ เอ้า ข้อความหายเว้ย มีความหลอนๆอยู่นะเนี่ย เอ้า เฮ้ย อ้าว ทำไมมิติเป็นแบบนี้ คุณเป็นใคร เราเอามารู้ไง มันดูจิตๆนะเนี่ยถามว่าคุณเป็นใครคุณเป็นใครเป็นหมดไปหมดเลย เอาห้องเราเนี่ยเฮ้ย มือนอนนอน นอนใช่ไหม เอา มันมันเกมหลอนหรือไงวะเนี่ย เกมผีเลย <laughs> แล้วดันมาอัดตอนดึกซะด้วย เออทุกคนดูผมอัด เที่ยงคืนหกนาที <laughs> แล้วนั่งอยู่คนเดียวในห้องด้วยนะเนี่ย กลับไปที่เดิม เฮ้ย แล้วเราจะไปทะลุในห้องน้ำเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย อ้าว คือแล้วจะจะออกจากสถานที่ที่แห่งนี้ไปได้ยังไงอ่ะ คือต้องกลับไปเข้าเครื่องนั่นน่ะ เอาแบตไปใส่เครื่องนั่นน่ะ เอานี่ไงแบตอีกอันนึง หมดยัง I love you น้องไม่ใช่แนวยันเดเรใช่ไหม ใช่ไหม เอากลับมาแล้ว โอ้นี่ไงแบตอีกอันนึง หมดแล้วใช่ไหม ไปต่อ ไปใส่ ทำยังไงต่อทีนี้ ดูต้องใส่มากกว่าหนึ่งอันเหรอ หนึ่งส่วนสี่ จะต้องใส่ตรงไหนอีก เก็บมาอีกอันหนึ่งใช่ไหม อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ แล้วมันจะต้องไปยัดใส่ตรงไหนวะ มันยัดใส่ได้อันเดียวไม่ใช่เหรอ ต้องหาอีกแล้วทีนี้ ในห้องน้ำมีไหม ไม่มีอ่ะ ในห้องนอนก็ไม่มี เดินหาจนเวียนหัวแล้วทุกคน โอ้ยตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมเริ่มเวียนหัวสุดๆแล้วแถมเกมมันเริ่มหลอนๆแล้วด้วย เอาจริงผมน่าจะเล่นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งมาได้จริงๆนั่นแหละ นี่ยอมแพ้เลย เดินหาอีกผมอ้วกแน่นอน โอเคขอปิดเลยแล้วกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้ว่าจะทำไหมนะ บางทีอาการดีขึ้นคิดถึงน้องก็น่าจะกลับมาทำอีกอะหรือไม่บางทีก็อาจจะไม่มา แต่น้องน่ารักมากๆเลยนะ เออ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไปละ